เฮลีย์อันยองออมมากับน้องเฮลีมาแล้วค่ะ กลับมาอีกครั้งกับคลิปป่วนๆของน้องเฮลีค่ะล่าสุดคุณลูกสาวก็สร้างบ้านเป็นของตัวเองแล้วจ้า เฮลีขนข้าวของมาเต็มไปหมดเลยค่ะ เอามาจัดเป็นมุมต่างๆของบ้านตามจินตนาการ และบ้านของน้องเฮลีจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เอ๊ะเฮลีอยู่ไหนนะ โอ้ my god เฮลีทำอะไรอยู่คะ
ไอดีทำบ้านเตะทำเสร็จแล้ว
อ้าว อันนี้บ้านเฮลีเหรอคะ
อ่ะ
ไปเอาผ้าห่มมาจากไหนลูก
ที่ห้องนอน
อ้าว ใครทำให้เฮลีเนี่ยบ้านหลังเนี้ย
เฮลีคนเดียว
โอ้ my god มีดอกไม้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วอันเนี้ยเอามาเรียง อันนี้คืออะไรเนี่ยลูก ทำอาหารเหรอคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คืออะไรคะลูก
ที่ทำข้าว
อ๋อ ที่ทำกับข้าว โอ้ my god แล้วใครจะเก็บให้เนี่ย แล้วอันนั้นคืออะไรคะลูก
ที่แต่งตัว
อ๋อ ห้องแต่งตัว และอันนี้คือห้องอะไรคะลูก
ห้องแต่งหน้าอันนี้ก็อันนี้
ห้องแต่งหน้าทำไมมีหม้อกระทะด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
อืม
อันนี้ที่แต่งหน้าอันนี้ก็แต่งหน้าอันนี้ไม่ใช่อันนี้
เฮลีเอาวางไว้ผิดที่ใช่ไหมคะ โอ้ my god
อันนี้ อันนี้ก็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 อันนี้
และอันนี้อะไรคะลูก อันนี้มุมอะไรคะ
หนังสือ
อ๋อ อันนี้มุมอ่านหนังสือเหรอคะ
ค่ะ
และอันนั้นมุมอะไรคะลูก
อันนี้เหรอ
อืม
ไอ้ที่
อ๋อ บ้านเฮลี โอ้ my god แล้วมาจะต้องเก็บคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เห็นจะช่วยให้
โอเคค่ะ อ้าว อันนั้นอะไรคะลูก
อันนี้เหรอ
ค่ะ
ดอกที่ดอกไม้เหรอ
อ๋อ ระวังดอกไม้แล้วทรายมันจะร่วงแล้วที่นอนเฮลีจะเปื้อนนะลูก
เหรอ
อืม
งั้นเฮดี
อุ๊ยอุ๊ยโซฟาจะเปื้อนลูก
งั้นวางตรงไหนคะ
วางตรงข้างนอกนั่นน่ะค่ะ โอเค โอเค โอ้ my god หลับแล้วเหรอคะ
Oh my god.
อันนี้มุมต่างๆของบ้านเฮลีนะคะ มุมทำกับข้าว
Oh my
มุมดูทีวี
god.
หมอน และอันนี้เป็นมุมอะไรคะลูก
มุมที่แต่งตัว
เดี๋ยวมุมแต่งตัว และอันนี้เป็นมุมอะไรคะลูก
มุมที่แต่งตัวที่แบบนี้
อ๋อ เตรียมตัวโอเค
อันนี้ที่แต่งหน้า
โอเค อันนี้มุมอะไรคะลูก
มุมอ่านหนัง อันนี้มุมที่ ordinary อันนี้มุมเข้าอันนี้มุมที่นอน อันนี้มุม television
โอเคค่ะ โอเคหรือยังคะ
ค่ะ
ออมม่าไปทำงานก่อนนะ
ได้ค่ะ
bye bye ค่ะ เฮลี bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย
หันหน้ามา bye bye สิลูก
บ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะ จุ๊บจุ๊บค่ะ